สวัสดีครับ กลับมาพบกับ K.o.o Jo Channel กันอีกแล้วครับ และในวันนี้ผมมีข้อมูลดีๆ มาฝากทุกๆท่านครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม และที่สำคัญ อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ มีประโยชน์จากพวกเรากันด้วยนะครับ หากจะว่าไปแล้วก็น่าเบื่อจริงๆนะครับสำหรับเหล่าบรรดาคุณผู้ชายทุกคนเมื่อทะเลาะกับแฟนแล้ว ยังไม่รู้จะง้อยังไง ไม่รู้จะซื้อของขวัญหรือมองหาอะไรให้ดี ดังนั้นวันนี้ผมจะพาคุณไปดู 7 สิ่งที่หนุ่มๆนำมาง้อแฟนแล้วได้ผลมากที่สุดนำเอามาให้คุณหนุ่มสาวได้ดูกัน ใครที่กำลังอยากจะง้อแฟนในวันพิเศษต่างๆ ก็ลองนำเอาไปใช้กันดูนะครับ ข้อที่ 1 เสื้อผ้า ในปัจจุบันเสื้อผ้าเป็นสิ่งที่ผู้หญิงทุกคนต้องซื้อบางทีซื้อไปก็ไม่ได้ใส่ แต่ของมันต้องมีเอาไว้ก่อนครับ แล้วเสื้อผ้าแต่ละตัวนั้นต้องห้ามตกเทรน เวลาผู้ชายคนไหนจะซื้อให้แฟนแล้วก็ ขอบอกเลยครับ ควรศึกษาทำการบ้านมาให้ดีที่สุด ไม่อย่างนั้นอาจทำให้คุณผู้หญิงงอนมากกว่าเดิมไม่รู้ด้วยนะครับ ข้อที่ 2 กระเป๋า ถือว่าเป็นอ c เซสซอรี่อีกหนึ่งอย่างที่สำคัญเป็นอันดับต้นๆของคุณผู้หญิงครับ เชื่อได้เลยว่าผู้หญิงทุกคนต้องมีเกิน 10 ใบอย่างแน่ๆ ถึงแม้ปากจะบอกว่าจะซื้อเป็นใบสุดท้ายแล้ว แต่จริงๆไม่ท้ายสุดนะ จะถูกจะแพงต้องมีไว้ก่อน เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากง้อแฟนต้องรีบจัดเลยครับ แล้วถ้ายิ่งเป็นรุ่น limited ด้วย รับรองไม่ดื้อไม่ซน เชื่อฟังทุกอย่างจริงๆครับ ข้อที่ 3 รองเท้า รองเท้าที่ถือว่ากำลังฮิตสุดๆ ในตอนนี้คือการใส่รองเท้าคู่กันครับ ควรซื้อใส่คู่กับแฟนดีที่สุด แค่คิดก็ฟินแล้วล่ะครับ เชื่อเลยว่าต่อให้คุณจะซื้อแบบไหนอะไรยังไงก็ตาม แต่ถ้าได้ใส่คู่กันแล้ว จะดูน่ารักมุ้งมิ้งไปอีกแบบ เพียงแค่นี้ คุณผู้ชายจะแลดูเป็นคนอบอุ่น มีความนุ่มนวลแถมยังบ่งบอกว่าคุณรักแฟนมาก ใส่ใจแฟนมากเป็นที่สุดครับ ข้อที่ 4 นาฬิกา มีคำกล่าวที่ว่าการที่เราให้นาฬิกากับคนที่เรารักนั้น คนไทยเชื่อว่าจะทำให้เลิกกันครับ แต่ก็เป็นเพียงความเชื่อของคนในสมัยก่อนเท่านั้น หากคุณไม่เชื่อ ลองซื้อนาฬิกาดูสิครับ ขอเป็น Apple Watch หรือ Baby G ดู ใส่คู่กันก็น่ารักไปอีกแบบ ดีต่อใจเอาซะมากๆเลยทีเดียวครับ ข้อที่ 5 เครื่องสำอาง หากพูดถึงสิ่งของที่ขาดไม่ได้จริงๆสำหรับผู้หญิงแล้วล่ะก็คงหนีไม่พ้นเครื่องสำอางและผลิตภัณฑ์บำรุงผิวต่างๆเพราะเกิน 80% ของผู้หญิงไทยทุกคนไม่มีใครกล้าหน้าสดออกจากบ้านหรือไปทำงานเพราะฉะนั้นก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่คุณผู้ชายไม่จำเป็นต้องมีความรู้เกี่ยวกับสินค้าเพียงแค่คุณเดินไปบอกพนักงานตามเคาน์เตอร์แบรนด์ดังต่างๆแล้วแจ้งสิ่งที่ต้องการอีกทั้งสินค้าต่างๆในปัจจุบันก็ราคาไม่แพงมากนักบวกกับคุณภาพที่ดีหาซื้อกันได้ค่อนข้างง่ายและสะดวกยิ่งขึ้นครับ ข้อที่ 6 น้ำหอม หากพูดถึงน้ำหอมก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งไอเทมที่ยังคงขาดไม่ได้ที่จะซื้อเป็นของขวัญให้กับแฟนครับเพราะกลิ่นของน้ำหอมมันบ่งบอกถึงรสนิยมในตัวของคุณเช่นกันและผู้หญิงทุกคนก็ต้องอยากมีสักขวดติดเอาไว้ถึงแม้จะไม่ได้ใช้ก็ตามครับ ข้อที่ 7 เงิน และสิ่งสุดท้ายที่ไม่ว่าใครก็ตามต้องการมากที่สุดก็คือเงินครับเพราะมันคือสิ่งที่บ่งบอกและเป็นตัวชี้วัดว่าคุณจะดูแลแฟนของคุณได้มากน้อยแค่ไหนเพียงแค่คุณยื่นสิ่งนี้ให้กับแฟนของคุณไปเพียงเท่านี้คุณก็จะไม่ต้องมานั่งกังวลอะไรอีกต่อไปง่ายๆแค่เห็นก็หายงอนแล้วล่ะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับเพื่อนๆกับ 7 สิ่งที่หนุ่มๆนำมาง้อแฟนแล้วได้ผลมากที่สุดจากทุกข้อที่ได้กล่าวมาหากคุณหนุ่มๆท่านใดกำลังประสบกับปัญหานี้อยู่ลองเลือกสักข้อแล้วนำไปใช้ดูครับรับรองเห็นผลชัวร์ confirm แบบไม่ต้องพึ่งไสยศาสตร์กันเลยครับ และขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก www.gangbeauty.com ด้วยครับหากว่าคุณถูกใจอย่าลืมคอมเมนต์พร้อมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ K.o.o Jo Channel ผลิตคลิปดีๆต่อไปแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ